AS 3 BB Fiber 3จะมาทำให้เน็ตบ้านของพวกเราเป็นได้มากกว่าเดิมบ้าน,น <c oughs> เนี้ยเน็ตแรงเท่ากับทุกห้องจะอยู่มุมไหนก็ไม่มีอับสัญญาณสุดบ้าน,นเนี้ยเน็ตอัจฉริยะรู้เกมเมอร์อย่างเราต้องการอะไรไม่มีไหลให้ช็อตฟิล บ้านผมอะอยางชิลวออนคอมเก่าคอมใหม่หรือจะมูฟไปไหนขนาดทีวีก็ยังทำงานได้ส่วนร้านเนี้ยเน็ตแดงเวอร์ทำร้านเรายอดขายพุ่งกระชุดและต่อจากนี้พวกเราจะทำอะไรได้มากกว่าเดิม as 3 bb fiber t อนาคตที่มากกว่าเพื่อคุณ